นครับแล้วก็สิ่งที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยเรียกว่าเป็นพระเอกของงานในงานนี้เลยนั่นก็คือคืออะไรครับปัญจกภูตะโอขอเสียงหน่อกครั้งคืออะไรครับโอ้โหคุณหมอครับผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่อยู่ด้านหน้าผมนี้นะครับแล้วก็อยู่ด้านหลังโดยเฉพาะปัญจกภูตตะเนี่ยคือนวัตกรรมที่เป็นไอเดียที่คุณหมอคิดขึ้นมาวันนี้พวกเราทุกคนก็เลยอยากจะให้คุณหมอได้เล่า ถึงความน่าสนใจของสุดยอดสมุนไพร39ชนิดที่ชื่อปัญจภูตะวันนี้ผมจะพูดน้อยๆและผมก็จะให้คุณหมอมั่นพูดเยอะๆแล้วกันนะครับ <laughs> เรียนเชิญคุณหมอเลยครับครับ,รบสวัสดีครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับรู้สึกพักกลับเข้ามาอ,อยู่ในครอบครัวนะครับนะครับเพราะว่า ทิฟฟิลินกับสุพปิเดิมนะครับนะฮะก็มาจากเลือกรากเงาเดียวกันนั่นเองนะครับก็ดีใจที่จะได้มามีโอกาสมาแบ่งปันเรื่องราวกับพวกเราทุกๆคนนะครับวันนี้เนี่ยสมุนไพรเนี่ยคงไม่ใช่จํากัดอยู่เฉพาะเป็นเรื่องของชาวบ้านอีกต่อไปนะครับพวกเราทราบไหมครับว่าองค์การนาไมโลกเนี่ยได้มีข้อกําหนดชัดเจนนะครับให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับจะต้องดําเนินการภายใต้องค์กรของรัฐ เพื่อที่จะผลักดันการใช้สมุนไพรนะครับแล้วก็ต้องมีการผลักดันให้เกิดกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกเพิ่มขึ้นนะครับจนปัจจุบันนี้เป็นกรมที่สมบูรณ์แบบแล้วก็มีการพัฒนานําเอาสมุนไพรตำรับต่างๆเนี่ยเข้ามาเพื่อบําบัดโรคนะครับนะฮะมากกว่า 40, 50ตํารับแล้วก็จะเพิ่มเป็นร้อยตำรับภายในเร็วๆนี้ด้วยนะครับสมุนไพรเนี่ยมันมีฤทธิ์ไม่ได้รุนแรงนะครับ เราถึงต้องพยายามที่จะใช้ยาใช้สมุนไพรหลายๆชนิดนะครับในการที่จะเข้าไปช่วยป้องกันบำบัดโรคมะเร็งเราไม่อยากจะใช้ชนิดเดียวนะครับยังผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มน้ำสมุนไพรร้อย100เปอรเนตนี่ยนะครับมันจะมีสารที่มีการวิจัยแล้วว่าสามารถต้านมะเร็งป้องกันการเติบโต ฆ่าเซลล์มะเร็งและป้องกันการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งได้ถึง11ชนิดด้วยกันบอขอย้ำว่าทําไมเราต้องใช้หลายอย่างเพราะว่าการออกฤทธิน์น้อยๆเนี่ยจะทําให้มะเร็งไม่ยือ,อยาแต่การฆ่าแบบเฉียบพลันเนี่ยเป็นการตายแบบอึดฤึกคุกโครมจะทําให้มะเร็งนั้นตื่นตัวแล้วก็สร้างเกราะกําบังโดยการสร้างโปรตีนสื่อสารทําให้ลูกหลานมันดื้อต่อยา ที่เคยฆ่าแม่มันไปแต่การที่มะเร็งเนี่ยฆ่าแบบเลือดเดย็นนั่นเองนะครับค่อยๆฆ่าทีละน้อยไม่ทันป้องกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นภรรยาทั้งหลายเอาไปใช้ได้นะครับฆ่าทีละน้อยๆนี่นะครับเขาจะไม่รู้ตัวนะครับสมมานามา19ชนิดเนี่ยนะครับมีที่มาที่ไปนะครับเราเริ่มต้นจากคํจาจำกัดความของเขาก็คือว่าเป็นพืชจริงๆแล้วมันรวมทั้งสัตว์ด้วยแต่หลักๆแล้วเนี่ยเราจะเน้นที่พืชมากกว่านะครับ เป็นพืชที่มีคุณลักษณะพิเศษมีสปปรรพคุณเป็นยาถูกนำมาใช้เพื่อบําบัดโรคป้องกันรักษาโรคเรื้อรังขอเน้นว่าเรื้อรังนะครับเป็นไส้ติ่งอักเสบไม่พึงใช้สมุนไพรนะครับควรไปหาหมอเพื่อผ่าตัดแต่ถ้าเป็นโรคเรื้อรังนะครับมะเร็งเบาหวานความดันโลหิตสูงอัมพฤกษัมาพาตโรคสมองเสื่อมเข่าเสื่อมทั้งหลายโรคอัลไซเมอร์โรคพาร์ก,กินสันมือสันอะไรประมาณนี้นะครับนะครับสมุนไพรมีส่วนในการช่วยครับนะครับอันนี้เราดูครับ สมุนไพรที่เรานำมานี้เนี่ย <acceptable> นะครับเราคัดกรองอ่านตำรานะครับทั้งตำราภาษาไทยทั้งตำราในยุโรปนะครับตำราของอายุรเวทของอินเดียแล้วก็ตำราแพทย์แผนจีนเพราะว่าสมุนไพรที่เรา,านำมานั้นน่ะมีหลากหลายนะครับทั้งสมุนไพรจีนสมุนไพรอินเดียสมุนไพรไทยรวมทั้งสมุนไพรในยุโรปด้วยนะครับรวมกันแล้วเนี่ยนะครับมันถึงจะออกมาเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็น14ชนิดสมุนไพรที่มี ริ์ร้อนหชนิดนะครับริ์เย็นกลางหกชนิดนะครับรวมรวมกันแล้วนี่ทําไมต้องมีหลากหลายก็เพราะว่าขณะที่เรามีความผิดปกติเนี่ยเช่นคนที่กําลังตับอักเสบจะทําให้ไตอ่อนแอไปด้วยตับอักเสบหมายถึงตับร้อนนะครับก็ต้องมีสมุนไพรเย็นเพื่อลดการอักเสบขณะเดียวกันเนี่ยไตยที่มีความเย็นก็คือความหมายก็คือไตกําลังอ่อนล้าไตากําลังอ่อนแรงก็ต้องการ สารพฤกษเคมีจากสมุนไพรเนี่ยในการมาฟื้นฟูให้ไตนั้นกลับมามีพลังกำลังเหมือนเดิมนึกข้าวหอนะครับดั้น,นั้นเนี่ยเราถึงจำเป็นจะต้องมีสมุนไพรที่มีฤทธิ์ออกหลากหลายครบถ้วนนะครับต่อไปนะครับโรคเรื้อรังครับโรคเรื้อรังเนี่ยฟังแล้วทุกคนต้องกลัวนะครับหมาขอบอกว่าต้องกลัวไว้เพราะว่ามันอยู่ใกล้ตัวมากไหมครับโรคมะเร็งวันนี้ชุกชุมไหมครับ ชุกชุมมากนะครับความดันโลหิตสูงครับคือระเบิดเวลานะมันจะระเบิดในสมองก็เป็นอมัอมาพากอรมพาตมันไปติดตันอยู่ในหลอดเลือดหัวใจในไตนะครับนะในตาก็จะเกิดตาบอดเกิดโรคหัวใจทั้งหลายตามานั่นคือสิ่งที่เราจะต้องรู้ว่านี่คือโรควิถีชีวิตเกิดจากการไม่เสียสมดุลจากการกินอาหารไม่ถูกส่วน จากการได้รับมลภาวะจากน้ำจากอาหารจากการที่มีความเครียดสูงจากการที่ขาดการออกกำลังกายมันก็จะส่งผลให้เราเนี่ยเกิดโรคเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งเบาหวานอ้วนความน,านโารุ่ยสูงโ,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 โรคหัวใจอัมพฤกษ์อัมาพาตข้อเสื่อมเข่าเสื่อมนะครับรวมทั้งโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศด,ด้วยนะครับตำรับพิกัดตรีพลาคือผลไม้ผลไม้ให้คุณสามอย่าง นะครับก็คือมะขามป้อมสมอไทยสมอพิเภกนะครับทั้ง3อย่างนี้นี่นะครับเหมาะกับโรคที่เกิดขึ้นในทุกธาตุนะครับทุกธาตุก็คือทุกอว,วัยวะทุกฤดูการทุกอายุครับเป็นตำรับที่ใช้ตั้งแต่โบราณทั้งไทยและอินเดียมีงานวิจัยสนับสนุนมากมายมีคุณสมบัติในการป้องกันและบําบัดโรคมะเรง็งลดระดับน้ําตาลในเลือดนะครับหรือต้านเบาหวานนั่นเองป้องกันโรคในระบบทางเดินอาหารปกป้องตับ ปกป้องการติดเชื้อทั้งในช่องปากเยื่อบุลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่บำรุงประสาทคลายกังวลปลอดภัยมากนะครับนะฮะในโบราณก็ใช้ในเรื่องของขับพิษนะครับช่วยย่อยดูดซึมมาในต่างๆเหล่านี้นะครับอันต่อมาคือพิกัดหรือตำรับจตุพลาธิกะเพิ่มสมอเข้าไปอีกตัวหนึ่งคือสมอเทศเพิ่มสรรพคุณเข้ามานะครับนะฮะการแก้ลมพิการแก้โรคตาบำรุงธาตุบำรุงร่างกายนั่นเองนะครับ นะผายธาตุก็คือรู้ถ่ายรู้ปิดก็คือในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยระบบการขับถ่ายถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับนะฮะท้องผูกบ่อยๆสารพิษก็ไม่ถูกขับใช่หรือไม่ชอบไหมครับที่ไม่ถ่ายสามวันชอบปะไม่ชอบนะครับนะฮะท้องเสียบ่อยๆก็เสียแร่ธาตุเสียสารอาหารขาดสารอาหารเล็กๆที่เราไม่รู้อีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะทําให้เราเนี่ยนะครับอยู่ในระบบทางเดินอาหารที่ปลอดภยัยไม่ท้องเสียไม่ท้องผูกเนี่ยจะทําให้เราสุขภาพแข็งแรงนะครับนี่ก็คือจุดเด่นอันต่อมานะครับก็คือพิกัดตรีสมอก็คือประกอบไปด้วยสมอทั้งสามอย่างนะครับก็คือสมอไทยสมอพิเภกแล้วก็สมอเทศนะครับแก้เสมหะบารุงธาตุแก้ไขคําว่าบํารุงธาตุในที่นี้ก็คือบํารุงเกี่ยวกับส่วนที่เป็นส่วนประกอบของร่างกายทั้งหลาย นะครับก็จะทําให้เราสุขภาพแข็งแรงขึ้นนั่นเองอันต่อมาก็คือพิกัดตรีพิจ,จักนะครับก็คือประกอบไปด้วยลูกผักชีล้อมลูกจันทร์การพลูสารพวกนี้เนี่ยนะครับจะมีสารที่มีการวิจัยแล้วว่าสารสําคัญอะไรบ้างและมีผลต่อร่างกายของคนเราอย่างไรบ้างนะครับนั้นสิ่งที่เรานํามาเนี่ยเป็นการประมวลเอาความรู้ของโบราณมาร่วมกับ ความรู้เทคโนโลยีของการแพทย์สมัยใหม่แล้วนำเอาข้อมูลทั้งหลายมาประมวลรวมกันเพื่อนำมาผลิตเป็นเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรตัวนี้ครับจุดเด่นก็คือแก้ลมครับท้องอืดกินอาหารแล้วรู้สึกเลยว่ามันแน่นๆมันจุกเสียดมันรู้สึกมันไม่สบายท้องมันขึ้นไส้มีความสุขไหมครับ <BS> นี่แหละครับเห็นแล้วไหมครับว่าจริงๆแล้วโรคพวกนี้เนี่ยอย่างมากเราก็กินยา่าน้ำขาวใช่ไหม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีการศึกษาว่าการกินยาธาตุกับไม่กินเนี่ยมีผลไม่ต่างกันแต่ว่าเวลาเป็นทีไลต้องกินยาธาตุน้ำขาวใช่ไหมจริงๆแล้วอาการพวกนี้เนี่ยก็ผีบอกนิดหน่อยก็คือว่าดีไม่ดีก็กินไปก่อนแต่จริงๆแล้วมันก็จะดีขึ้นเองแต่ว่าต้นเหตุอยู่ที่ไหนต้นเหตุของท้องอืดอยู่ที่ไหนต้นเหตุของอาการจุกเสียดอยู่ที่ไหนไม่สบายท้องอยู่ที่ไหนเพราะมันไม่สมดุล ของการขับเคลื่อนการเคลื่อนไหวของลำไส้การหลังกรดไม่สมดุลน,นะครับนะสิ่งไม่สมดุลทั้งหลายคือคำตอบของความทุกข์ทรมานของโรคร้ายต่างๆวันนี้เรากำลังจะมาทำให้ร่างกายของคนเราเนี่ยสมดุลครับเมื่อสมดุลแล้วทุกอย่างดีหมดนั่นคือคำตอบนะครับนั้นเนี่ยสมดุลดีที่สุดนะครับต่อมานะครับเราจะบอกว่าจุดเด่นเรื่องสมุนไพรที่ออกฤทธิ์กันประสานกันอย่างสมดุล ทั้งริดร้อนริดอุ่นริดเย็นและริดกลางนะครับสมุนไพรริดร้อนได้แก่เยอะแยะนะครับนะก็มีเอกสารต่อไปค่อยๆศึกษานะครับนะสามสิบเก้าอย่างมันเยอะไปมันไม่เยอะไปแต่มันอาจจะเยอะในช่วงแรกที่เรายัางไม่คุ้นเท่านั้นเองนะครับนะริดอุ่นริดเย็นริดทั้งหลายต่อไปครับเราใช้ทุกส่วนของสมุนไพรพวกเราดูนะครับตั้งแต่รากและหัว ขิงกระชายดำวัวหลวงพวกนี้เนี่ยเป็นรากและหัวต่อมาเราใช้ใบหรือหรือทั้งต้นมาด้วยกันเช่นบัวบกเตยสารแหน่หม่อนละหญ้าริน้นงูและปูข่าวนะครับใช้เปลือกต้นและเปลือกรากนี่ครับนี่ก็คือส่วนของสมุนไพรพวกเราทราบไหมครับว่าแต่ละส่วนมันจะมีสารแต่ละกลุ่มออกธิ์ตาก,กันกันดังนั้นเนี่ยเราจะใช้ทั้งดอกทั้งต้นทั้งเมล็ดทั้งทั้งราก ทั้งเปลือกรวมกันหมดทุกอย่างในที่นี้เนี่ยมีครบทั้งสิ้นนะครับจากนั้นเนี่ยมีครบรสครับรสของสมุนไพรไทยเนี่ยมีทั้งหมด9อย่างแต่รสที่เราไม่นํามาคือรสเบื่อเมาไม่เอาใช่ไหมครับชอบไหมค <laughs> รับรสในที่นี้เนี่ยหนึ่งรสอาจจะประกอบไปด้วยสารสําคัญ10อย่างดังนั้นเนี่ยเรามีรสทั้งหมดเนี่ย แปดรสด้วยกันครับตั้งแต่รถฝาดรถหวานรสขมรถเผ็ดร้อนรถมันรสหอมเย็นรถเค็มและรสเปรี้ยวมีครบหมดลองวิเคราะห์ดูนะครับดื่มแล้วลองวิเคราะห์ดูว่ามันครบทุกรสหรือเปล่านะครับเผ็ดร้อนอาจจะน้อยนิดหนึ่งเพราะว่าเราเกรงว่าถ้าเผ็ดร้อนมากไปก็จะมีปัญหาเรื่องของการดื่มใช่ไหม โอเคดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีรสหวานแน่นอนเปรี้ยวแน่นอนขมแน่นอนเฟื่อนแน่นอนอีกเยอะแยะนะครับทั้งหมด8รสเรามาดูว่ารสเหล่านี้เนี่ยรสขมแก้น้ําดีบำรุงโลหิตนะครับมีตัวยาพวกแอนคลลอยเป็นหลักนะครับมีที่ตางเป็นเภสัชวิทยานะครับรสพวกนี้ได้แก่บัวบกเตยหอมเก๊กฮวยสมอไทยพวกนี้เคี้ยวแล้วจะขมขมนะครับอันต่อมาครับก็คือรสหวานครับทำให้ชุ่มชื่นบำรุงกําลังแก้ท้ออ่อนเพลีย นะครับมักที่มีตัวยาที่เรียกว่าไกลโคไซด์อยู่นะครับมีน้ําตาลเกาะเช่นซาโป,ปนินต่างๆนะปรับสมดุลการทํางานของร่างกายนะครับได้แก่เกากีเกากีทั้งหวานทั้งเปรี้ยวนะครับนะแล้วก็มีหลอหางกล้วยชะเอมเทศและเสตตีนะครับนั่นตัวอย่างอันต่อมาก็คือรสเปรี้ยวกัดเสมหะฟอกเลือดระบายอุจจาระธาตุมีตัวยาเป็นกรดอินทรีย์แล้วก็ฟีนโนลิกนะครับได้แก่มะขามป้อมสมอไทยกระเจี๊ยบแดง แตุ๊กเก่ากี้และเสียนจารดฝาดเป็นฝาดสมานนะครับนะฮทำให้ลําไส้บีบตัวน้อยลงในคนที่ปวดท้องท้องมวนตลอดเวลาคนที่เป็นโรคลําไส้แปรปรวนเนี่ยเหมาะที่สุดเพราะว่ามันแปรปรวนแปลว่ามันมาไม่สนใจเวลาใช่ไหมครับนะหลายคนเนี่ยเป็นนะครับอารมณ์ไม่ดีก็เป็นอารมณ์ดีก็เป็นนะครับนะรบหรือไมเกรนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็คือยังไม่รู้สาเหตุ อาจจะทราบว่ามันมีสารมาทำให้หลอดเลือดขยายตัวแล้วก็ปวดตุบๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นั่นก็คือไม่รู้สาเหตุเหมือนเดิมเราจะเห็นว่าโรคไม่รู้สาเหตุทั้งหลายก็คือโรคที่เกิดจากความไม่สมดุลของการทํางานของอวัยวะต่างๆนั่นเองและสมุนไพรเรามีสารสําคัญที่จะเข้าไปทําให้กระบวนการทํางานของอวัยวะทุกอย่างสมดุลกันหมด นั่นหมายถึงว่าคุณภาพชีวิตเราจะยกระดับขึ้นมาทันทีอาการต่างๆที่รบกวนอยู่นะครับความทุกข์ทรมานที่บันทอนชีวิตเราอยู่นั้นจะดีขึ้นเสมอเลยองค์การอนามัยโลกแนะนําให้เราได้พึกษาเคมีจากธัญพืชนะครับอย่างน้อยวันละ500กรัมหรือครึ่งกิโลหลายคนบอกผักผลไม้ให้ปี้มากเลยฉันกินแตงโมครึ่งโลสบายบือเลยทุเรียนครึ่งโลอย่า เขาจํากัดว่าในห้าร้อยเนี่ยเป็นผลไม้ห้ามเกิน200กรัมนะคะเพราะฉะนั้นจะไปกินแตงโมครึ่งกิโลได้ไหมไม่ได้ครับที่เหลือต้องเป็นผักใบหรือตอนสมุนไพรนะครับนั่นหลายคนจะขี้โกงองค์การอาณามโลกฉันจะกินสับปะรดหวานๆาชำๆสักครึ่งลูกก็ปลาก็ไปครึ่งโลเพราะฉะนั้นองค์การอาณานโลกแนะนำมาฉันทำตามแล้วไงดีไหมครับ นั่นหลายคนจะขี้โกงองค์การอารมัยโลกฉันจะกินสับประรดหวานๆชํำๆสักครึ่งลูกก็ป่าก็ไปครึ่งโลเพราะฉะนั้นองค์การอารมัยโลกแนะนําม,มาฉันทําตามแล้วไงดีไหมครับไม่ดีเพราะมันหวานเกินไปกินแล้วอ้วนเอาอีกนะครับห้ามผลไม้ห้ามเกินสองส่วนสามส่วนจะต้องเป็นสามส่วนขึ้นไปจะต้องเป็นผักใบหรือเป็นสมุนไพรที่ไม่ได้เน้นมีน้ําตาลเยอะเกินไปนั่นเอง เอาละครับ,รบต่อไปนี่นะครับนะลถฝาดก็คือสมอไทยสมอพิเภกต่างๆเหล่านี้ครับรถเห็ดครับแก้ลมจุกเสียท้องเฟอ้อบำรุงธาตุแก้ธาตุพิการขับระดูนะครับเป็นตัวยาที่มีน้ํามันหอมระเหยให้ความรู้สึกแสบร้อนนะครับนะก็คือกระวานการฟูอบเชยจีนลดหอมเย็นทําให้ชุ่มชื่นหัวใจครับนะครับนี่ก็คือทําให้คําว่าชุ่มชื่นหัวใจนี่ก็คือเรื่องของระบบประสาท ทำให้ผ่อนคลายนั่นเองนะครับนะความเครียดที่มาอยู่เนี่ยจะดีขึ้นได้ด้วยการทําใหา้สมองเราผ่อนคลายนั่นเองนะครับอ,อันต่อมานะครับการออกฤทธิ์จะเป็นแบบองค์รวมครับเวลาเรา,าปวดหัวเนี่ยเรากินยาพาราเซตามอลยาพาราเซตามอลไม่เข้าไปาไม่ได้เข้าไปทําอะไรเลยนะครับเพียงแต่ทําให้ระดับความทนจอบปวดเราดีขึ้นเราเลยรู้สึกว่ามันหายมันไปแก้ต้นเหตุไหมครับ การปวดหัวส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่รู้สาเหตุหรอกครับความดันสูงก็ไม่รู้สาเหตุเอายาไปขยายหลอดเลือดหลอดเลือดขยายแต่เวลาลุกนั่งก็หน้ามืดได้ง่ายเพราะว่าเวลามันขยายตอนร่้งลุกขึ้นนั่งมันควรจะหดตัวเพื่อไม่ให้เลือดไหลาจากศรีรษะลงมาข้างล่างแต่พอหลอดเลือดมันถูกขยายด้วยฤทธิ์ยาอยู่มันก็หดตัวไม่ทันเราก็น้ามืดง่ายขึ้นใช่ไหมครับขณะที่ขยายหลอดเลือดเนี่ยนะครับ เลือดกกไปเลี้ยงไตน้อยลง10%ของคนไข้ไตาวายเรื้อรังเกิดจากการกินยาลดความดันโลหิตครับหมอไม่ได้บอกว่าให้เลิกกินยาลดความดานันแต่จะบอกว่ายาลดความดันนั้นมันทําให้โอกาสหลอดเลือดแตกลดลงแตกกลับมีโอกาสที่จะทําให้หลอดเลือดเล็กๆที่ไปเลี้ยงตาเลี้ยงไตเนี่ยมีเลือดไปเลี้ยงอวัยวะส่วนปลายลดลงมีผลทําให้เกิดโรคอื่นๆตามมาด้วยเห็นไหมครับว่าเรากินยาแค่ แก้ปลายเหตุแต่ถ้าเราไปปรับสมดุลของการหดและขยายตัวของหลอดเลือดมันก็จะทำให้เราเนี่ยค่อยๆลดยาความดันได้เมื่อเราทานสมุนไพรตัวนี้ควบคู่ไปแต่ขอบอกว่าไม่ใช่กินวันนี้แล้วความดันจะลดเพราะมันจะออกฤทธิ์แบบค่อยเป็นค่อยๆไปเราดูนะครับว่าเหตุทุกวันนี้ก็เพราะว่าการสมดุลของการทำงานเนี่ยมันไม่เป็นไปตามปกติ ฮอร์โมนเอนไซม์สารสื่อประสาททั้งหลายเนี่ยทำให้อวัยต่างๆทํางานได้ไม่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยสารสําคัญในสมุนไพรก็จะเข้าไปทําหน้าที่นี้เพื่อจะเชื่อมโยงการทํางานของอวัยต่างๆให้มีความสมดุลทั่วร่างกายนําไปสู่สุขภาพที่แข็งแรงคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนนั่นเองอันต่อมานะครับเราจะเห็นว่าเนื่องจากสมุนไพรจะมีฤทธิ์ไม่แรงเท่ายาแต่ยาดูถูกครับ การออกฤทธิ์ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยจะทําให้ไม่มีวันดื้อยานี่คือคําตอบที่ดีที่สุดเรากินยาแรงวันนี้แล้วหายภายในไม่กี่วันเนี่ยนะครับแต่กินยาไปอีกหน่อยหนึง่งแล้วเชื้อใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะใช้ยาตัวเดิมไม่ได้ใช่หรือไม่ครับเห็นไหมครับ,รบว่านี่คือประเด็นของยาแผนปัจจุบันหมอไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีแต่หมอบอกว่ายายิ่งแรงเท่าไหร่ ยิ่งทําให้เกิดการดื้อยาได้มากเท่านั้นแต่สมุนไพรเนี่ยเราจึงจําเป็นในเมื่อยาแต่สมุนไพรแต่ะละตัวมีฤทธิ์ต้านมะเร็งเราก็จะใช้สมุนไพร11ชนิดซึ่งมีสารในการต้านมะเร็งแตกต่างกันแล้วก็ออกฤทธิ์อย่างช้าๆเพื่อไปยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งสพคุณหลากหลายมากนะครับต้หลอุมูลอิสระปรับสมดุลของภูมิคุ้มกันไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้ภูมิเพียน แล้วก็ภูมิอ่อนแอภูมิแพ้ภูมิเพีย้ยนนี่คือภูมิเกินภูมิเกินทําให้เกิดภูมิแพ้ทําร้ายตัวเองก็ไม่เกิดอาการอุ้ยกำลัพัดทั้งผิวหนังทั้งเยื่อบุต่างๆน้าหูน้ําตานะครับทั้งนะครับภูมิเพีย้ยนก็คือเข้าไปทําให้เกิดการอักเสบของอวัยวะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเยื่อบุเยื่อหุวมหัวใจข้อายหัวหัวใจ,วใจตับไตตั้งยอักเสบได้หมดนั่นคือภูมิเพีย้ยนเป็นการที่ภูมิเกินภูมิอ่อนแอก็คือภูมิน้อยไปก็ติดเชื้อง่ายขึ้นดังนั้นเนี่ย เครื่องดื่มน้ำสมุนไพรของเราเนี่ยประกอบไปด้วยเบต้ากรูแคนไกโครโพลีแซคลายสารพัดที่จะเข้าไปปรับให้ภูมิที่มันมากเกินลดลงภูมิที่มันต่อ่อนเยอะออนแอร์ให้มันเพิ่มขึ้นอย่างนี้ดีไหมครับดีนั่นคือคําตอบของการที่เราทําไมไม่เป็นหวัดบ่อยนะครับทาไมหมอเนี่ยดื่มมานี่เมื่อก่อนนี่หมอเป็นหวัดบ่อยมากนะครับนะเป็นหวัดบ่อยเพราะว่าเป็นคนที่นอนแล้วก็มีการหย,หยุดหายใจกลางคืนแล้วมันทําให้ต้อ,องอ้าปากนอนแล้วเยื่อบุในช่องคอเนี่ย มันจะแห้งพอแห้งั๊ามันก็ติดเชื้อง่ายนะครับนะหลังจากที่ดื่มตัวนี้เนี่ยนะครับขอบอกได้เลยว่าเดิมเคยเป็นแผลในปากเดี๋ยวนี้เนี่ยลืมไปเลยนะครับนั้น,น,นเป็นทีหนึ่งเป็นไม่กี่วันก็หายแล้วก็อาการเป็นหวัดเนี่ยตอนนี้เนี่ยแทบไม่เคยรู้จักคําว่าเป็นหวัดสุดยอดมากๆเลยนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองทุกๆวันปลอดภัยแน่นอนพวกเรารู้ไหมครับว่าสมุนไพรที่เราทานกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะ มันมีงานวิจัยในสหภาพยุโรปเขาเรียกว่า European Safety Institute นะครับก็คือสถาบัน <zou> วิจัยเพื่อความปลอดภัยของอาหารเขากำหนดค่าที่สามารถรับประทานได้ของสารสำคัญในสมุนไพรที่สามารถรับประทานได้ทุกวันตลอดชีพซึ่งเราไปค้นมาทุกตัวว่าสารสำคัญในกระวานมีอะไรบ้างในจันเทศมีอะไรบ้างในสมอมีอะไรบ้างแล้วไปเปรียบเทียบกับปริมาณที่ยุโรปกาหนด เราจะให้ต่ำกว่านั้นอย่างน้อยครึ่งหนึ่งคือสามารถที่จะรับประทานได้ตลอดชีวิตทุกวันอย่างนี้มั่นใจไหมครับปลอดภย100ัยร้อยเปอร์เซ็นนะครับเชื่อเลยครับเชื่อมั่นเถอะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่าหมอเนี่ยอันดับแรกเลยถ้าเราจะพูดถึงเรื่องคุณสุขเรื่องของไอ้คุณภาพเราต้อง เน้นความปลอดภัยก่อนใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยความปลอดภัยที่เราวิจัยมาเนี่ยเรากล้ามั่นใจว่าปลอดภัย100%เนะครับนะครับเพราะว่าในประเทศไทยไม่มีใครทําการวิจัยนั้นแต่เราค้นงานวิจัยของยุโรปมันยังมีค่ากําหนดเขาเรียกว่าเป็น TDI tolerable daily intake ก็คือปริมาณที่สามารถรับได้ในแต่ละวันเราจะแล้วก็กินได้ตลอดชีวิต เราลดลงเหลือไม่เกินครึ่งอย่างนี้สบายใจไหมครับสบายใจได้นะครับปลอดภัยแน่นอนมั่นใจได้ว่าดื่มได้ทุกวันต่อเนื่องเหมือนเครื่องดื่มทั่วไปเป็นสมุนไพรเพื่อการบำรุงปกป้องบำบัดรักษาโรคเรื้อรังอย่างแท้จริงครับทั้งปลอดภยัยทั้งมีประสิทธิภาพครับเรื่องของสมุนไพรมีหลายท่านที่บอกว่าคุณหมอเรื่องปาก ถ้าสมมุติว่าเกี่ยวข้องกับตับเนี่ยสมุนไพราแบบนี้เราดื่มทุกวันเวลาแก้วเล็กๆเนี่ยสาซีซีตามที่เราแนะนำเนี่ยมันจะทําให้มันโหลดไหมการขับออกเป็นยังไงครับมหมอโรคตับหรือโรคไตาวายเนี่ยนะครับมันมีหลายระยะถ้าเป็นโรคตับในระยะที่ไม่มีการบวมท้องไม่มานตาไม่เหลืองอาจจะมีเอนไซม์ขึ้นนะครับสัก สองเท่าสามเท่าจากเดิมไม่เกิน40อาจจะขึ้นไปประมาณสักร้อยหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับเราถือว่าการทำหน้าที่ของไตยังปกติของตับยังปกติไม่กระทบต่อการกําจัดของเสียใดๆเพียงแต่ตับมีการอักเสบเพราะฉะนั้นเนี่ยในสมุนไพรเรานั้นมีสารต้านอักเสบอยู่เยอะมากซึ่งจะช่วยเรื่องนี้ แต่สําหรับคนไข้ไตที่มีอาการท้องมนันเป็นอาการเอ้ไปตับนะครับโทษนะครับตับที่มีอาการท้องมันแล้วนะครับนะมีโปรตีนในเลือดต่ำเพราะตับเป็นสร้างโปรตีนสร้างไม่ได้แล้วคนไข้เริ่มมีอาการบวมนะครับมีการท้องโตมีอาการตาเหลืองตัวเหลืองอย่างนี้เนี่ยขอให้งดไป hmm. แต่ถ้าอาการไม่มีอาการอย่างนั้นแสดงว่าไตตับยังทํางานได้ดีโรคไตเช่นเดียวกันถ้าไตถึงระดับที่ อัตราการกรองของไตลดน้อยลงมากคนไข้เริ่มบวมขึ้นความดันโลหิตสูงขึ้นนะครับนะฮะแล้วก็ค่าของเสียเพิ่มขึ้นประมาณสองสาเท่าเนี่ยก็ให้งดหลีกเลีย่ยงอย่าดื่มแต่ถ้าเป็นโรคไตธรรมดานะครับโรคไตเช่นว่าไตาอักเสบติดเชื้อในไตอัตาาราการทำการทำงานของไตย,ยังปกตินะครับสามารถดื่มได้ไม่มีปัญหาเลยโอเคไหมครับโอเคครับ